อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผม จะตอบคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับ การกรีดยางนะครับ ในการ ใช้สายตาของเรานะครับ มองไปที่ตรงไหนนะครับ ว่า เวลากรีดนะครับ สายตาของเรานะครับ ต้องอยู่ที่ปลายเดือยมีดนะครับ แล้วก็เวลา ปักเข้ามานะครับ แล้วก็สะกิดนะครับ สายตาเรานะครับ อยู่ที่ ตรงที่ท่อน้ำยางเนื้ออ่อนนะครับ เรา เพื่อที่จะ ดูให้ชัดนะครับ ว่ามันถึงตรงไหนแล้วนะครับ ก็ ฝาก ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ก็มี ความรู้นะครับเคล็ดลับในการกรีดยางนะครับ ดูสายตาของเรานะครับ ดูที่ เดือยมีดแล้วก็ ที่เนื้อเยื่ออ่อนนะครับ ที่ท่อน้ำยางอยู่นะครับ ตรงที่ เรา จะกรีดนะครับ ตรงที่เราจะกรีด เนื้อหน้าก็จะ เสมอนะครับ ตรงไหนที่มัน มี ตรงไหนที่มันมีปุ่มนะครับเราก็ จะได้หลีกได้ทันนะครับ เราก็จะหลีกทัน เพราะว่า ถ้าเราตั้ง ติดหน้ายางปุ๊บนะครับ เราไม่ดูนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับ มันเสมอหรือไม่เสมอนะครับ มันถึงท่อน้ำยางหรือไม่ถึงนะครับ ท่อน้ำยางก็จะอยู่ประมาณ เนื้อเยื่ออ่อนนะครับ จากเปลือกแข็งนะครับ เลยจาก เนื้อเยื่ออ่อนไปนะครับ จะไม่มีน้ำยางนะครับ จะ ออกมาเป็นน้ำเลี้ยงนะครับ ท่านผู้ชม ก็ควรจะสังเกตดูนะครับ เวลาเรากรีดนะครับ เรากรีดเราก็สังเกตดูไปด้วยนะครับว่า วันนี้เรากรีด อย่างนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ สายตาเราก็มองไปที่ ตรงที่เราจะกรีดนะครับ ตรงที่ เดือยมีดนะครับ ตรงที่คมมีด แล้วก็ ตรงที่เนื้อเยื่ออ่อนนะครับ พยายามอย่าให้เลยเนื้อเยื่ออ่อนนะครับ ถ้าเลยเนื้อเยื่ออ่อนจะ ออกน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็จะถึงแกนไม้นะครับ มันจะบาด มันจะเกิดแผลบาดนะครับ ถ่ายจากนู่นมานี่ก็ได้ นี่ครับปุ่มเราก็สามารถที่จะหลีกได้นะครับ มือนะครับ มือก็สำคัญมันต้อง สัมพันธ์กันด้วยนะครับ กับสายตานะครับ เวลากรีดยางนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ แต่ถ้าเรากรีดคล่องมือนะครับ เราก็ ไม่ต้อง ใช้สายตาเล็งเยอะนะครับ ถ้าเรากรีด ชำนาญแล้วนะครับ เราก็ ใช้ ประสาทสัมผัสของมือด้วยนะครับ เพราะว่า ประสาทของมือนะครับ เวลากรีดจะรับรู้ได้นะครับว่า มันถึงเนื้อไม้หรือว่า หรือยังนะครับ หรือว่า มีดเป็น เปลือก อ่อนนะครับ ยางที่เปลือกมันบางๆมันจะกรีดยากนะครับ อย่างนี้ต้อง ใช้สายตา นิดนึงนะครับ เล็งไปที่ตรงที่ คมมีดนะครับ คมมีดของเดือยมีดกับ คมมีดนะครับ หรือว่าท้องมีดนะครับ มัน จะได้ไม่บาดนะครับ เวลาเรากรีดชำนาญแล้วเราก็ จะจับจะกรีด ท่าไหนก็ได้นะครับ เราจะใช้สายตาเรา จะมากจะน้อย นะครับ ก็ได้ทั้งสองนะครับ การกรีดยางมันจะช้านะครับ เวลา ดึงแคะขี้ยางนะครับ ออกจาก ถ้วยยางนะครับ ดูนะครับ ตั้งปุ๊บนะครับ แล้วก็สะกิดมาสายตาเรา นะครับ ก็ดูที่ เราจะกรีดนะครับ หน้าคมมีดนะครับ เป็นไงบ้างครับ พอจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ ผมก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับ ให้เข้าใจมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ สายตาเรา จ้องไปเลยนะครับที่ รอยกรีดครับ ตรงที่เราจะกรีดนะครับ หน้า ตรงหน้าของคมมีดนะครับ ก่อนจะถึงเนื้อไม้นี่มันเป็นเนื้อเยื่อขาวๆนะครับ สีขาวๆอมน้ำตาลนิดๆนะครับ ครับผมจะ ซอยให้ดูแบบช้าๆนะครับ โอ้หนอนก็เยอะนะครับช่วงนี้ ลงไป ดูใบยาง มันมีแก่มีอ่อนนะครับ หนอนก็เลยมีเยอะ ตั้งปุ๊บนะครับ ดูให้ดีนะครับ สายตาเรา อยู่ที่หน้าคมมีดนะครับ ตรง รอยที่เราจะกรีดนะครับ ตรงเปลือกยางตรง หน้ายางที่เราจะกรีด แล้วเราก็จะกรีด สวยนะครับ มันจะเสมอ นะครับหน้าโค้งๆก็ มันต้องใช้ ความสามารถนิดนึงนะครับความพยายามที่จะกรีดนิดนึง มีดถ้ามันไม่รับโค้งเราก็จะกรีดไม่สวยนะครับ มันเข้าโค้งทางด้านในไม่ได้ ส่วนหน้าสูงๆแล้วก็เล็งสายตานะครับไปที่ คมมีดนั่นนะครับ มันจะ ถึงน้ำยางบ้างไม่ถึงน้ำยางบ้างก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไอ้ ตรงที่หน้าสูงๆนะครับตรงไหนที่ไม่ถึงน้ำยางเรามากรีดวันต่อไปเราก็ ค่อยกรีดให้ถึงน้ำยางนะครับ ครับสายตาเราเล็งไปเลยนะครับที่เดือยมีด เล็งที่เดือยมีด ตรงนี้เราก็เล็งมาที่ เดือยมีดนะครับแล้วก็ ตรงที่เราจะกรีด หน้าโค้งอย่างนี้มันจะกรีดยากมากนะครับ มีดทำไม่รับโค้งถ้าเรา รีบเกินนะครับตอนเข้าโค้งนะ มัน จะกรีดบาดแน่นอนนะครับ เราก็ เอาระดับเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มนี่ก็เป็นปุ่ม มันปุ่มใหญ่แล้วก็มันดีดยากนะครับ ที่อย่างนี้โอเคครับ หน้าสูงๆเรามองไม่เห็นนะครับ โอกาสที่จะกรีด พลาดนะครับ มันมีเยอะนะครับ หน้าสูงก็เช่นกันนะครับ ครับหน้าที่อยู่ในระดับสายตาเราก็จะกรีดง่ายนิดนึงนะครับ จะดูง่าย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสลามอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ